นี้มาร้าน ยิ่งอะไหล่นะครับ มาเปลี่ยนยางที่ยางนะครับ ที่ห้องรับรองลูกค้า เปลี่ยนยางนะครับ เปลี่ยนยางใหม่3เส้นดันลอปนะครับ รถกำลังขึ้น ตัวยก ขึ้นลิฟต์นะครับ3เส้น ก็เอาเส้นที่ดีที่สุดเป็นอะไร ก่อนหน้านี้เปลี่ยนมาแล้วเส้นหนึ่ง เป็น Maxxis คราวนี้เป็น Dunlop Maxxis ใหม่ ก็ยางไประเบิด ที่อุตรดิตถ์ ยางมันรั่ว ระเบิด ก็เลยระเบิด
我真的睡着了。
ยางก็เลยใช้ไม่ได้ทั้งเส้นก็เลยเปลี่ยน ยางใหม่ที่อุตรดิตถ์เส้นหนึ่ง ครับ โอเคครับ คุณคิงมาแนะนำว่าโชกอัพนี่ ใช้ไม่ได้นะครับแห้ง ไม่สามารถรับน้ำหนักล้อนี้ได้ นะครับทำให้มีปัญหาต่อการทรงตัวของล้อ และเบรกครับ เบรกหลังนี่ หมดไปแล้วเหลือ 20% นะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยน ก็เดี๋ยวต้อง